อุ้ยป้อนนมแพะ
อ๋อป้อน
อุ้ยดอกไม้แหม่มฉันขออนุญาต
ถ่ายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปที่คาเฟ่
ปะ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 ด้วยกัน ให้นมแพะ
หมู หมูเหรอ
เออโอ้หมูเหรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ยหมูอะไรอ่ะ
เออหมู หมูหมูหมูอ่ะยี่สิบบาท
หมูหมูอูดอูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ให้ด้วยไหมคะเดี๋ยวถ่าย
เอาตังค์เดี๋ยวเอาตังค์ให้
อ่ะ
ยี่สิบบาทสามขวดห้าสิบค่ะ
อ๋อยี่สิบบาท นี่นะคะ
อันนี้ อันนี้
โอ้ยหมูหมู
เอายี่สิบบาท
เอาให้ค่ะทีมันเอ้ยอ่ะ อุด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  โอ้ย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  โอ้ยอ่ะให้ตัวนี้บ้างลูกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ตัวนี้บ้างอ่ะ
มันกินยังไงอ่ะมันกินชอบกินเหรอ
แบ่งกันแบ่งกัน
ทำไมหมูหมูอันนี้กินนม
อ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้บ้างลูกอ่ะ
เออหมูตัวนี้กินนมนม เฮ้ยน่ารักว่ะ
อันนี้บ้างลูกอ่ะ
เฮ้ยจะไม่
แมมสงสารนะสามคนห้าสิบเธอแมม นี่มันได้กินกันคนละหน่อยเดียวเองนะ
อ่ะมันหิวเหรอ
เออมันหิวแมมเดี๋ยวฉันให้ห้าสิบบาทเดี๋ยวฉันให้แมมฉันสงสารมัน
โอ้ยอ่ะทำบุญ
เดี๋ยวฉันจะให้ตัวอื่นมั่งอ่ะหนูอ่ะ
สามคนห้าสิบเนาะ ใช่ไหม
อืมเดี๋ยวฉันให้แมมออกให้ฉันก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำบุญ
อืมทำบุญอ่ะนมนมนม โอ้ยอ่ะลูกอ่ะ
มัน
แม่ไปทางนู้นมั่งสี่ตัวนี้ฉันให้ละ
ไหน
เนี่ยเนี่ยทางนู้นทางนี้เนี่ยรอเนี่ยอีสี่นี่สี่ตัวเนี้ยอืม
ตัวเล็กเนี่ย อ๋อใจเย็นลูกใจเย็น
เอาใจเย็นใจเย็น ให้ทั่วทั่วให้ทั่วทั่ว
เอาถ่ายมันมั่ง แล้วอุ้ยพอแล้วลูกแบ่งกันแบ่งกัน
คนละหน่อยคนละหน่อย
โอ้ย เอาลูกเอาลูกคนละหน่อยลูกคนละหน่อยใจเย็นลูกอ่ะอ่ะเนี่ย
อ่ะอ่ะแบ่งกันแบ่งกัน
เอาแบ่งกันลูกแบ่งกันแบ่งกันนะ
ทุกตัวนะทุกตัวนะ
แบ่งกันนะโอ้โหแบ่งกันลูกแบ่งกัน
อ่ะตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก
โอ้อ่ะเอาใหม่เอาอีกอันหนึ่ง
อ่ะให้ตัวนี้เนี่ยอ่ะตัวนี้เอาไปเอาตัวนึง ทำไมมันหิวตลอด
ไม่สะสามตัวนี่กินยัง
ไม่กินแล้วอันนี้มั่งอันนี้ตอนนั้นกินแล้วอันนี้ตัวนี้อ่ะ
ไอตัวนี้เหรอ เอากินลูกกินกิน เอากินลูกกินโอ้โหอร่อยเหรอ โอ้โอ้ยับจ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 ับโอ้ยพอลูกพอพอเอาตัวไหนอีกตัวไหนยังไม่ได้กินตัวนี้อ่ะโอ้
นางฟ้านางฟ้ามาเกิดชัด
ออกมาดีๆว่าเรือ
ๆกินเยอะแล้ว
เรือน่ะกินเยอะแล้วดูจมูกมันเหมือนยางลบเลยจมูกเหมือนยางลบเลย
อาเจล้างมือกันแมม
จมูกเหมือนยางลบเลย
อืม กระต่ายก็มีนะ กินได้ตลอดเวลา น้ำธรรมดา
เพราะกาแฟกินไปแล้วไง
ธรรมดา
แต่เบิ้ลสองเดี๋ยวก็ตาแข็ง
<laughs> เอาน้ำธรรมดา
ขอร้อนจ้ะ
กาแฟร้อนแล้วเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรดีล่ะมีอะไรบ้าง
มีลาเต้ มีคาปูค่ะ มีอเมริกาโน่ มี
ที่อ่อนที่สุดอะเป็นกาแฟอะไร
เมราก
มอคค่าเหรอ มอคค่าร้อนที่ก็ได้
เนี่ยคุณแหม่มกาแฟโบราณไงคุณ
โอ้โอ้เอาไปกาแฟโบราณ จ้ะคุณนางไอ้คุณจีเอาอะไร
แวะดื่มน้ำที่สวนดอกไม้ โอ้ยแหม่มสะเทือนเลยกล้อง ดอกไม้
กินกาแฟ
โอ้ยตรงนั้นก็สวน
เออสวนอย่างนั้นเขาก็เอาเขาก็เอาทำสวนกันอยู่ เป็นไงกินน้ำเออน้ำกินต้องกินน้ำด้วย เดี๋ยวน้ำอีกขวดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสั่งขวดไม่ใช่กินไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมสั่งอีกขวดนึงไม่มีปัญหา
อืม ลืม
เพราะว่าเราต้องกินน้ำด้วยระหว่างวันเรากินน้ำน้อยไม่ดี
น้ำน้อยแพ้ไฟ
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟใช่
แล้วแล้วเราวันนั้นวันนั้นก็มี ไปที่
อืม
ครับสวัสดีครับ
ไหมคะ ดื่มกาแฟด้วยกันไหมคะ
ดื่มกาแฟด้วยกันไหม
ข้างหน้าเลยแล้ว
ที่นี่ที่ไหนคุณแม่
ที่นี่เหรอเขาเรียกว่าอะไรนะอาณาจักรของหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
เอออันนี้อาณาจักรของหลวงปู่อาณาจักรของหลวงปู่
กราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวดเสร็จแล้วเรียนเชิญด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราเจ้าภาพผืนแผ่นทองบรรจุหัวใจให้องค์หลวงพ่อนะคะ เป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยบาททางองค์พระประธานราศีเกิดมอบให้เป็นที่ระลึกค่ะ บุญบรรจุหัวใจบุญนี้เป็นอีกหนึ่งกองบุญนะคะ ที่ท่านจะได้มามีส่วนร่วมในการจัดสร้างหัวใจ ถวายให้กับองค์พระหลวงพ่อทวด องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกองค์นี้นะคะ หลวงพ่อทวดองค์นี้ท่านยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ยังขาดหัวใจในองค์ท่านค่ะ ตามประเพณีไทยแล้วการสร้างพระสงฆ์องค์ใหญ่นี้ จะต้องมีพิธีบรรจุหัวใจเป็นพิธีสุดท้ายค่ะ องค์พระท่านถึงจะสำเร็จสมบูรณ์สมความปรารถนานะคะ กราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวดเสร็จแล้วด้านนี้นะคะ